วันดีพ่อเสี่ยว ก็เวลา ลืมเขือมาผ่อนคลายผ่อนคลาย
กันนะครับ ผลงานเพลงที่ขอมาครับผม ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่ไอ้คนพอรอมาขายนกเขา มันคันบ่อยู่บ่เศร้า มันคันบ่อยู่บ่เศร้าอยากให้น้องสาวซื้อซอยอายแน่ อายเป็นผู้บ่าวต่างแดนยังบ่มีแฟนผู้สาวบ่เลี้ยวแล โลกขายนกเขาจนว่าน่าอายแล โลกขายนกเขาจนว่าน่าอายแลเห็นใจอายแน่เมื่อสาวครา ขาย นกเขาของไอตัวผู้มันคันจุกรูยามเห็นโตแม่ นกเขาขอลายคันเสียงตรงแท้แท้ นกเขาขอลาย บ่าวบ้านไกลเงินบ่ไหลมาขายนกเขาเป็นวิชาเก่าของอีพ่อให้มา ยามเวลาว่างไปต่อนกเขาอยู่หัวนาได้เป็นสินค้าเลยมาขายนกเขาได้มาพบเจ้านกเขาอายกัดเลยขัน วัยรุ่น 90 หรือเปล่า เราพ่อตายบ่อายเว้า แนวลงมักเมียเขาอย่าเปิดอายได้สั่งใจตัวกังตัวลงมักเมาเกี่ยวเมียเขาบ่ไกลสิแบ่งใจเขารวมสวมใจกันสิกันเราคักแน่ล่ะนางไอ้ผัวจะมีก็แค่บ่แค่เจ้าสั่งบ่อายน้องตายแห่สิไปอย่างใด
สวัสดีครับ
บ่แค่ให้ละมีหักเขาสกันสิลองกับปิดอยากกินกูเอาบ่เอา
วันนี้เป็น บุญกฐิน บ้านแกเหนือหมู่ที่ 4 หมู่ที่
ใจบ่เอาอย่ามาเผยนางไอ้ให้เสียคนถึง
2 ตำบลอิตื้ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขอเชิญมาร่วมทำบุญ
โลกยังหมุนภาษาคนโลกไก่หัวใจเปลี่ยนทางบ่ตาหากหัวยาบ้ามาพี่สิอาสารับประหับนางมาเลียไอ้บ่เถียงบ่ป่าเมียคนเขาสิหาเอามาตืมและนางไอ้ยาทำซึ่งละโตก็ใจเจ้าแน่นอนเป็นกุศลกับพี่คนเคยไว้เมียไปได้นอสิเราขอปันด้วยคนผู้สวยมียเขาคนนี้สิขอมีใจแบ่งหลงมา
ด้วยกันนะครับ
พิเศษป๋าใหญ่ใจดีครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยกันแล้วกันนะครับ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอายขอฝากทักน้องฝากไปตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสอยากแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือตีว่าอายอยากจนคนบอกมี ไอจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดอกแพงไอพร้อมจะไปขอแต่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ เชื่อ โอ้โห สายไว้สายไว้ สายเอวเยอะๆ ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา อาวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอขอฝากทักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้ที่จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความรักให้
อาจจะบ่เทียบค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อาจารย์นี่อาจารย์ อาจารย์นี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่อาจารย์สวัสดีครับผม ของเทนี่
ครับสวัสดีอาจารย์ขอขวด
FC ผม FC วันนี้นี่ของเทเทพเด้อยอดครับผม
ใครออก เรา
เห็นไฟบ่เห็นไฟบ่คู่ เห็นได้บ่ต้องยอมนี่
ขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์ วันนี้ รถทัวร์ กองกฐินเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้วัดเรามันเตี้ย
มันเตี้ย
หาทุนมาสร้างให้ด้วยนะครับ
โอเค
จะทำซุ้มประตูใหม่
ขาหน้าคือออกข้างคือออกก่อนขาหลังผู้ซอยเอาไอ้เอาไอ้
เคยมาตั้งเทีย
ไม่เหนียว
งาน
เจ้าหนาว
ไม่ได้ถึกใช่ไหม
อ๋อของแท้
ไม่ได้ผู้ช่วยได้ถึก
บักขอได้ บักขอยังไม่ได้
เขาถึง
ออกมันมัวแล้วมัวเลย ออกมันมัวแล้ว
ผู้ช่วย
เสียงไหนวะเสียงไหนวะ โอ้นั่นคือตาบอด
เดียวแนวเนี่ยโอตีโกซาโกซา คนเก่งคนเก่ง
เคยมีกับเจ้า
จังหวะนี้แหละพอดี
ความหมายที่เคยมีกับเจ้าละบัดนี้เขาเอาอายเป็นคน คือเขาสวนลืมคุณหักอายเหลือไว้เป็นละคม เกือบเป็นลมละเมื่อได้ฟังข่าวคือกับเขาเหมือนเงาที่ได้มีอะไรเหลือเกินแย่ออกที่ถูกล็อกให้เป็นคนนั่งเขามีเงียงน้ำกันแล้วเขามีเงียงน้ำกันแล้ว มีอย่างแล้วบ่นอมีอย่างแล้วบ่นอ รู้ตอนสายตา
อยู่ในใจเสมอ เป็นยังไงสบายดีบ่ สบายดีบ่
บ่ค่อยสบายครับเดี๋ยว
เอาทีม ธูปเทียนครับ ทำพิธี ไหว้พระรับศีลก่อนนะครับเด้อ เอาเฮาตั้งมกตั้งใจเด้อญาติพี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดเล่นที่เฮ็ดอีหลี เพื่อสิเป็นบุญกฐินได้ ตั้งมกตั้งใจ เงียบเงียบ
เอา สีราธนาเลย เอาราธนาแล้วต้องให้เพิ่นตัว แม่ราธนาศีลแล้วต้องให้เพิ่นถวายพระอาจารย์นั่นถวายก่อนเอา
ปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ อาวาคาโตภควันจาศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณ
เช็ค
ตายะ ติสรเนนะสห อัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห อัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธ
ครับ ครับพี่น้องชาวตำบลอีตื้อที่เคารพรักทุกท่านครับ สำหรับในวันนี้พี่น้องชาวตำบลอีตื้อแล้วก็โดยเฉพาะเจ้าภาพหลักหมู่ 2หมู่ที่ 4ได้ดำเนินการเกี่ยวกับบุญประเพณีบุญคุณละไอ้บุญ มหากฐิน ซึ่งวันนี้ซึ่งเจ้าภาพหลักก็คือหมู่ที่ 2และก็หมู่ที่ 4เป็นเจ้าภาพหลักในการทำบุญมหากฐินวันนี้ และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมีบุคคลสำคัญ คือผู้บริหารชาวตำบลอีตื้อได้มาร่วม ในการร่วมบุญมหากฐินในครั้งนี้ก็อยากจะให้ท่านนายกเทศมนตรีตำบลอีตื้อซึ่งเป็นผู้บริหารตำบลในวันนี้ ได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดงความคิดเห็นออกให้พี่น้อง ชาวตำบลอีตื้อได้รับทราบว่าความรู้สึกของท่านเป็นยังไง เรียนเชิญท่านผู้บริหารตำบลอีตื้อท่านบัญชา ครับซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลอีตื้อดูแลพี่น้องชาวตำบลอีตื้อ ทุกประการครับเชิญครับท่านนายก
ต่อไป
สวัสดีครับ
ผู้
ท่านครับ บุญกฐิน
บอกกันต่อไปเด้อผู้ใดมาได้ถวาย
การละทาน
มืออื่น
ปีหนึ่งจะ
มาถวาย
ครั้งเดียว
เก่า
เป็นประเพณีเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ขึ้นแรม
ถวาย
เดือน 11ถึง ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12นะครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนทั้งบ้านแกทั้งหมู่ 1หมู่ 2หมู่ 3
เพราะว่าคนก็ยังหลาย
ร่วมใจกันมาทำบุญในครั้งนี้
ยังหลาย
โดยทำผ้าป่าต้นดอกเงิน
แต่จะมาถวาย
กันนะครับ ก็แสดงถึงความ กตัญญูกตเวทีคำว่ากตัญญูกตเวทีก็อยู่ใกล้กันนะครับกตัญญูคือความระลึกถึงพี่น้องประชาชนนึกถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์นึกถึงประเทศชาตินึกถึงบ้านเมืองของเรา ดังนั้นพี่น้องชาวบ้านแกทั้งสี่หมู่บ้านก็นึกถึงบ้านแกของเรานะครับ ก็ได้มีความกตเวทีขึ้นมาคือรวบรวมปัจจัยนะครับ มาร่วมกันสร้าง ซ่อมแซมอุโบสถและหอระฆังในวัดป่าของบ้านแกของเราในวันนี้นะครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวบ้านแกทุกท่านนะครับ ที่ได้ความร่วมมือบริจาคทรัพย์สินในครั้งนี้ เพื่อบูรณะ อุโบสถและก็หอระฆังนะครับก็ขอให้ชาวบ้านแกทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ มีความสุขความเจริญและก็ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปครอบครัวมีความสุขนะครับเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณท่านนายกที่ให้โอกาสกับพี่น้องชาวตำบลอีตื้อโดยเฉพาะบ้านแกหมู่ที่ 2และหมู่ที่ 4ในโอกาสครั้งหน้าถ้ามีโอกาสครั้งต่อไปก็ขอให้ท่านนายก ได้เป็นนายกตลอดไปและตลอดกาลครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พระลัง